วันนี้นะคะบ้านนางงามเราก็จะเดินทางไปประกวดกันที่แหลมบาลีไฮค่ะ วันนี้เราแต่งหน้าทำผมกันเองนะคะ นี่โดอาหน้า by พี่อาร์ตนะคะ ผม by นัทธิดาเจริญสุขสกุลค่ะ เราจะมาดูเพื่อนๆกันนะคะ อันนี้ช่างหน้าเราค่ะ ช่างแต่งหน้านะคะของทุกแม่
วันนี้เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
เป็นพี่เลี้ยง
รับทรัพย์วันนี้แน่น
ค่ะ เออรายงานตัวเลยค่ะ
นาธิดาค่ะ มาเต็มมาก
<laughs> ดูชุดด้วย
นาธิดารีอยู่เนี้ยค่ะ
นางทำผมให้นะคะ คนนี้
เอามาแล้ว จิ๋วระวีค่ะ
จิ๋วค่ะ
น้องจิ๋วค่ะ จิ๋วเป็นการประเดิมนะคะ
ลำปางนะคะ ป้า
สวัสดีค่ะราชานันท์ค่ะ
<laughs> โจเชียงใหม่นะคะ โจเชียงใหม่ พี่แนตตี้โคราชค่ะ
แนตตี้
มาในชุดลายเสือค่ะเบาๆวันนี้ลอนนะคะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ
กวางตุ้งค่ะ เหมือนเจ้าสาวมากเลยนะ
สาวอุบลราชธานี
สวยนะจ๊ะ
อันนี้งานเช้าค่ะพรุ่งนี้
ชุดนะจ๊ะชุดดูชุดด้วย
ก็ไปงานเช้าต่อเลย
จ้า
สวัสดีก่อนดีกวางตุ้งจากอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ จากจังหวัดอุบลราชธานี
ภาษาอีสานค่ะ ขอแนะนำภาษาอีสานฝากพ่อแม่พี่น้อง
ฝากพ่อแม่พี่น้องส่งเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
<laughs>
ให้กับสาวหน่อยหน้ามน คนหน้าใส
พอยาวยาวยาวอันนี้พี่เลี้ยงนะคะ พี่แจนค่ะ พี่แจน วันนี้ไม่เป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถือกระเป๋าให้น้องอยู่ค่ะ
ค่ะ จะประกวดแล้วนะคะพี่เลี้ยงค่ะ
จบด้วยแม่ใหญ่
ไม่อยากลงอ่ะพอดี
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เป็นผู้หาผมหาอะไรนะคะอันนี้
ถ้าลงเดี๋ยวน้องๆแบบว่าอ่ะอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขอไปก่อนนะคะ รีบไปงานประกวดแล้วก็เจอกันนะคะ